เสียงบรรยายเริ่มต้นอย่างหนักแน่นประเทศไทยเดินหน้าแล้วกับการเปิดตัวขีปนาวุธนำวิถี DTI-1G ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI โครงการนี้คือความสำเร็จของการรวมศาสตร์เทคโนโลยี และภูมิปัญญาของคนไทย ภาพเคลื่อนไหวของขีปนาวุธที่ติดตั้งบนรถบรรทุก 8x8 พร้อมคำบรรยายว่า DTI-1G คือระบบขีปนาวุธแบบหลายลำกล้อง ขนาด 300 มิลลิเมตร พิสัยยิงระยะไกลถึง 150 กิโลเมตร และความแม่นยำระดับสูงที่ เซตต่ำกว่า 40 เมตรเมื่อยิงในระยะสุดท้าย เสียงเล่าต่อเริ่มจากโครงการร่วมกับจีน ตั้งแต่ปี 2012 โดยแบ่งเป็น2เฟส เฟสแรกคือการขอถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีน เฟสที่2คือการต่อยอดให้ไทยมีอุตสาหกรรมอาวุธของตัวเอง ภาพวิศวกร หรือเจ้าหน้าที่กำลังทดสอบยิงจรวด พร้อมเสียงบรรยายช่วงวันที่ 2327 เมษายน 2024 มีการทดสอบยิงจริงที่ประเทศจีน ขีปนาวุธแม่นยำทุกลำ พุ่งเป้าตรงเป้าในระยะ 150 กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำ เสียงเรียกผลงานจากทีมวิศวกร DTI และพันธมิตรไทยอย่างบริษัทโชคทวี ปรีชาตวรินทร์ และแอโรฟลูอิด ร่วมกันพัฒนารถยิง และระบบควบคุมการยิง Fire Control System ได้สำเร็จในโรงงานที่เฉิงตู และทดสอบติดตั้งใช้งานจริง ภาพกราฟิกแสดงองค์ประกอบต่างๆของระบบรถยิงติดตั้ง 4 หลอดเรียงในรูปแบบทรงซานูมรานูม02 บนรถ IV Tracker เพศซานูมรานูม08 ที่มีห้องนักบินเกราะป้องกัน ขณะที่ระบบรีโหลด และสนับสนุนขนส่งแยกอิสระ เสียงบรรยายเน้นย้ำจรวดนำวิถีของ DTI-1G ใช้ระบบนำวิถี GPS in และระบบเบดาวจึงทำให้สามารถยิงแม่นในระยะไกล การพัฒนานี้ทำให้ไทยสามารถผลิตและดูแลระบบได้เอง ระยะใช้งานยาวนานถึง 10 ปีอย่างมั่นคง ภาพเปรียบเทียบกับระบบจรวดจากต่างประเทศ พร้อมเสียงแม้ตัวระบบจะพัฒนาจากโครงสร้าง WS-32 ของจีน แต่ด้วยการออกแบบฝีมือไทยทำให้มีเซตต่ำกว่า 40 เมตร ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐาน และวิทยาการควบคุมทั้งหมดถูกปรับให้เหมาะกับการใช้งานของกองทัพไทย เสียงบรรยายกล่าวเสริมตอนนี้สังกัดกองทัพบกไทยมีระบบ DTI-1G อยู่ประมาณ 12 ระบบ พร้อม DTI 1 รุ่นไม่ได้นำวิถีอีก 8 ระบบ รวมเป็นขีปนาวุธขนาด 302 มิลลิเมตร ที่พร้อมใช้งาน ภาพกรณีใช้งานภาคสนามระบบนี้ออกแบบเพื่อสนับสนุนยุทธวิธีสมัยใหม่ ช่วยเสริมกำลังรบของกองทัพบกไทยในกรณีขีดจำกัด หรือข้อพิพาท เช่น เขตชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งบางเวลามีความตึงเครียดสูง เสียงยายโครงการนี้ไม่เพียงแต่เสริมสมรรถนะเชิงปฏิบัติ แต่เปลี่ยนให้ไทยกลายเป็นผู้พัฒนาอาวุธแห่งภูมิภาค โดยลดการพึ่งพาบริษัทต่างประเทศ และเปิดโอกาสให้อุตสาหกรรมไทยเติบโตร่วมกับสถาบันรัฐ ภาพหมู่เจ้าหน้าที่ภาคสนามกับรถยิงการฝึกอบรมบุคลากรใช้ระบบ DTI-1G ครบทุกด้าน ตั้งแต่ห้องเรียน การฝึกภาคสนาม การซ้อมยิงตรง และการเรียนรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทำให้บุคลากรมีความพร้อมในการใช้งานจริง เสียงสรุปเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว DTI-1G คือพลังยุทธใหม่ของกองทัพบกไทย เป็นมากกว่าแค่ระบบยิงจรวด แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมั่นใจในเทคโนโลยีไทย ที่พร้อมจะก้าวสู่มอนภูมิยุคใหม่พร้อมภาพโลโก้ DTI และฉากจรวดยิงขึ้นกลางใจ บทพูดปิดท้ายด้วยเสียงที่ทรงพลังนี่คือเรื่องราวของ DTI-1G ขีปนาวุธนำวิถีฝีมือคนไทย ที่ไม่แพ้ใครในโลก